ก็ได้ยินเสียงของผมนี้ก็เราเจอกันอีกหนึ่งครั้งนะครับณ ที่แห่งนี้ไม่ใช่ที่อื่นไกลครับท่านดูจากบรรยากาศ นะครับเจ้าแม่กวนอิม นะครับ ตรงนี้ก็คือ ทะเลจีนใต้ เขาเรียกว่าเกาะไหหลำ นะครับผม เกาะไหหลำ ทะเลจีนใต้ หรือเรียกว่าไหหนานเต่านะครับ วิดีโอนี้ถ่ายทำเองทุกอย่าง นะครับก็ ก่อนอื่นก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ตรงนี้เรียกว่า เจ้าแม่กวนอิมเป็นวัดเจ้าแม่กวนอิมหนานซันซื่อ นะครับมีเจ้าแม่กวนอิมทั้งหมด3ปางด้วยกันนะครับ3ปาง ความสูง108เมตรนะครับบางท่านอาจจะดูใน เขาเรียกว่าข้อมูลหรือว่ารูปภาพจะเห็นเจ้าแม่กวนอิมอยู่ประมาณ1ปางแต่นั้นคือการถ่าย หน้าเดียวนะครับแต่ถ้าดูจากผมนี่ ก็จะประมาณนะครับ เขาเรียกว่า มีอยู่3ปางเนาะ อาจจะทุลักทุเลนิดนึงถ่ายคนเดียว นะครับขอโทษด้วย นะครับ นี่คือปางที่ถือแจกันดอกไม้ดอกบัวเขาเรียกว่าปางนี้ เขาเรียกว่า เป่า ภัยพิบัติ นะครับเพศภัย สำหรับคนที่ไหว้ จะเห็นคนอยู่ข้างบนเดี๋ยวผมจะซูมให้ดู ซูมให้ดูนะครับเห็นคนอยู่ข้างบนนะครับแล้วจะเห็นดอกบัวดอกบัวแต่ละกีบจะมีทั้งหมด108กีบนะครับแต่ละกีบก็จะมีคน บริจาคเงินสร้างแต่ละกีบแต่ละกีบนะครับข้างบนนั้นเป็นฐานสูง7ชั้นนะครับสูง7ชั้นถ้าท่านใดจะมาเนี่ยนะครับก็ต้อง นั่งเขาเรียกว่านั่งลิฟต์ขึ้นไปถึงชั้น4แล้วก็ต้องเดินไปถึงชั้น7นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การมาเจ้าแม่กวนอิมนี้ต้องไหว้ครบ3ปางนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะพา ทุกท่านเวียนหนึ่งรอบวันนี้ผมคงไม่มีโอกาสขึ้นไปละเพราะว่าต้องดูแล ลูกทัวร์อยู่ข้างล่างแล้วก็ตอนนี้ลูกทัวร์พักรวมตัวผมก็เลย ถือโอกาสมา ถ่ายทำ สารคดี เล็กๆน้อยๆเช่นนี้นะครับ ลงไปเพื่อว่า ห่างหายไปจากหน้าเฟซนานพอสมควร นะครับ เพราะนั้นวันนี้ก็ มา ทำให้ท่านเห็นนี่ก็คือรอบนะโดยรอบของ เจ้าแม่กวนอิม นะครับโดยรอบของฐานเจ้าแม่กวนอิมฐานเจ้าแม่กวนอิมนี้จะถมเป็นเกาะขึ้นมาเลยนะฮะ ถมเป็นเกาะขึ้นมาอยู่ อยู่นอกชายฝั่งนิดนึงนะครับอยู่นอกชายฝั่งนิดนึง นะครับแล้วก็ด้านหน้าที่ท่านเห็นเป็นวัดเจดีย์นั้นเขาเรียกว่าเป็น เจดีย์มังกรนะครับเป็นเจดีย์มังกรหรือเจดีย์เสือ นะครับก็ตรงนั้นก็จะมี7ชั้น นะครับเป็นเจดีย์7ชั้นแล้วก็ตรงนั้นก็จะมองมาก็กำลังสร้างอยู่นะครับผม แล้วนี่หน้าหนึ่งเห็นไหมฮะเดี๋ยวผมจะค่อยๆเอา ภาพค่อยๆ เทนขึ้นไป นะครับ อันนี้ตรงนี้เราจะเห็นทั้งหมด2ปางเลย นะครับปางหนึ่งเมื่อสักครู่ที่ผมถ่ายทำทำไมผมต้องเดินมาฟากนี้ก่อนเพราะว่า ให้เห็นจากด้านหลังก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวด้านหน้าทุกท่านเคยเห็นอยู่ละในรูปเนาะด้านหลังท่านอาจจะไม่เคยเห็น จะผัดจากปางถือดอกบัว นะครับผัดเป่าพริกไพรนี่คือปาง ทำสมาธินะครับทำให้จิตสงบนะครับ ถือลูกปัด108เม็ดนะครับตรงนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งปางที่หันหน้าไปทางทะเลนะครับ ที่เป็นหนึ่งปางนะครับนี่ผมถ่ายจาก ด้านล่างเลยอาจจะทุลักทุเลเป็นนิดนึง นะครับแต่ก็พยายามทำให้ ทุกท่านเห็นได้ว่ามันจะมีทั้งหมด3ปางเห็นไหมฮะในปางนี้จะเป็น ลูกปัด108เม็ด นี่คือปางที่2ท่านที่มาเนี่ยนะครับ ขึ้นไปได้ ชั้น7นะครับ ขึ้นไปชั้น7ไปไหว้ นะครับไปกราบทุกเท้าเลย ทุกเท้าที่มีแล้วก็อธิษฐานทุกปางที่เห็นก็จะมีนักท่องเที่ยวจีนนะครับส่วนใหญ่ที่มาไหหลำเนี่ยก็จะเป็นวัยกลางคน ถึงวัย เขาเรียกว่าสวซะส่วนใหญ่ นะครับส่วนใหญ่จุดมุ่งหมายหลักเลยมาเมืองไหหลำ1คือชายทะเล อันดับ2นะครับสำหรับคนจีนนะครับผมว่าสำหรับคนจีนก็คือ มา ดูเจ้าแม่กวนอิมความสูง108เมตรนะครับนี่เป็นม้าปางเต็มๆละเห็นไหมฮะ นะครับแล้วก็3นะครับก็คือมาท่องเที่ยว เมืองไหหลำนะครับ แล้วสำหรับนักท่องเที่ยวไทยที่มาเนี่ยอันดับหนึ่งเลยเป้าหมายแรกชายทะเลเห็นบ่อยละเมืองไทย แต่อยากเห็นเจ้าแม่กวนอิมองค์นี้แหละครับความสูง108เมตรสูงที่สุดในโลก นะครับ และผมกำลังเดินมาด้านหน้าซึ่งเป็น ด้านที่ ทุกท่านค่อนข้างจะคุ้นเคยนะครับซึ่งดูในรูป เห็นเป็นประจำเวลาเขาโปรโมทเขาจะรูปนี้โปรโมทผมพยายาม ทำให้ กล้องมือถือผมเนี่ยสั่นน้อยที่สุดเพราะว่าอุปกรณ์ของผมไม่มีอะไรเลย มือกับตัวผมนี่แหละสองอย่าง นะครับหลังจากหายไปนานนี่เขาก็กำลังโพสต์ภาพอยู่ครับก็จะเป็น ผมไม่สามารถไปตัดได้ให้ดูนะครับนี่ก็เป็นโพสต์ภาพของนักท่องเที่ยว นะครับ นะครับ อันนี้ก็คือท่านเห็นตรงเนี้ยคือด้านหน้าละเขาเรียกปางด้านหน้าเจนคนเดินเข้าคิวเห็นไหมฮะ คนเดินเข้าคิวกันเลย ปางด้านหน้า คนเดินเข้าคิวกัน นะครับเดินเข้าคิวกำลังเรียงคิวกันเข้าไปเลย นะครับเดินเข้าคิวตามลำดับเข้าไปเพื่อที่จะเข้าไปข้างในห้องโถง นะครับไปข้างในห้องโถง ห้องโถงนี้จะสวยซึ่งห้องโถงเนี่ยเขาไม่ให้ถ่ายรูปนะครับเขาไม่ให้ถ่ายรูป แต่ผมจะให้ท่านดูใกล้ๆ นี่เข้าไปในห้องโถงห้องโถงจะอยู่ข้างในนะครับสวยงามเดี๋ยวผมจะพาไปอีกครั้งหนึ่งแต่ผมให้ดูนี่ก่อนนี่คือปางหน้าเลยครับปางที่เราเดินมาปุ๊บเห็นปั๊บอาจจะเห็นแสงอาทิตย์นิดนึงเพราะผมย้อนแสงปางนี้เขาเรียกถือคัมภีร์นะครับเป็นปางถือคัมภีร์ที่เราเห็นกันทั่วไปนะครับผมเดินมาปุ๊บด้านหน้าจะเจอปางถือคัมภีร์ก่อนเลยปางถือคัมภีร์นี้เกี่ยวกับความฉลาดหมายถึงเวลาคนมาไหว้อธิษฐานอย่างเช่นขอให้เรียนหนังสือเก่งๆขอให้สอบได้ขอให้สอบ เข้าข้าราชการได้อะไรประมาณนี้ที่เขามาอธิษฐานกันนะครับแล้วเดี๋ยวผมไปดูนี่กำลังเข้าคิวกันเยอะเลย นะครับอันนี้ก็เป็นนักท่องเที่ยวคุณพี่เราเองลงมาจากโบกมือทักทายหน่อยครับอันนี้เพิ่งลงมาจากชั้น7ใช่ไหมฮะโอ้โหไวมากสุดยอด อ๋อชั้น4แค่ขึ้นลิฟต์ไปก็ลงมาละโอเคครับ แล้วเรามาดูนี่เห็นไหมฮะตรงจุดนี้เราจะมีคนเดินมาเป็นแถวยาวเยียดเลยเห็นไหมฮะ เดินมานี่ประมาณกิโลนะฮะจากจุดปล่อยรถ ถ้าใครไม่อยากเดินมาก็ต้องซื้อตั๋วรถกอล์ฟนะครับไปกลับ10หยวนนะครับทั้งไปทั้งกลับเหมานี่คือคนกำลังไหว้เห็นไหมฮะ นี่คือศรัทธาของ เจ้าแม่กวนอิมที่ว่ามีสาธุชนมาไหว้กันเยอะมากนะครับจะมีเอาผลไม้เอาอะไรมาไหว้ซึ่งองค์ใหญ่จริงๆนะครับแล้วตรงนั้นก็จะมีทัวร์ไทยอีกกลุ่มหนึ่งเห็นไหมธงชาติไทยโถกก็โบกผิวปลิวสง่าอยู่ตรงนั้นนะครับ และจุดนี้ ที่ผมบอกเมื่อสักครู่ นะครับที่บอกว่า เขาห้ามถ่ายรูปตรงนี้เขาจะให้เป็นทางออกแล้วก็ทางเข้าพิเศษนะครับ จะสังเกตได้ตรงนี้เห็นไหมฮะเขาจะเดินเข้าคิวเข้าแถวกันถ้ามาเช้านี้เวลานี้ที่ผมมาเนี่ยคือช่วงเช้านะครับช่วงเช้านี้คนถือว่าค่อนข้างน้อยมาก นะครับคนน้อยถ้าท่านเห็นข้างในนี้จะเป็น พระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมอันนั้นคือทองทั้งแท่งเลยนะครับ ผมเป็นทองเพราะนั้นตรงเนี้ยเป็นจุดที่ว่าเข้าไปตรงนั้นก็ห้ามถ่ายรูปละผมซูมให้ดู นะครับข้างในจะเป็นทองผมจะแกล้งเดินเข้าไปดูนะครับว่าเจ้าหน้าที่เขาจะมาห้ามผมไหมนะครับผมลองทดสอบดู ถ้าว่าเขาไม่มาห้ามท่านก็จะได้เห็น นะครับ เจ้าแม่กวนอิม ผมมาละเริ่มละผมมาถึงตรงนี้เนี่ย ท่านก็จะไม่เห็นนะครับ ได้เห็นนิดนึง เจ้าหน้าที่มาละผมก็ต้องหลีกทำตามเขา นะครับ นี่ก็คือ เจ้าแม่กวนอิมความสูง108 เมตรนะครับที่ว่า เป็นจุดไฮไลท์เลยมาไหหลำแล้วสำหรับทัวร์ไทยต้องมาไหว้ ที่เจ้าแม่กวนอิมองค์นี้ นะครับตอนนี้ผมก็ อัดคลิปนี้ประมาณ เกือบ10 นาทีละผมขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนี่เป็น หลังจากห่างหายกันมานานใน Facebook นะครับให้ท่านดูบรรยากาศทั่วๆไปแล้วก็พร้อมกับลาท่านนะไว้ที่นี้เลยนะครับผม เดี๋ยวครบ10 นาทีปั๊บ ผมก็หยุดคลิปเลยนะครับผม โอเคนะครับสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าคลิปต่อไปผมจะพยายาม เอาสถานที่ท่องเที่ยวของเมืองจีนที่ผมมีโอกาสได้ออกไปพยายามจะอธิบายแล้วก็เท่าที่ผมจะทำได้นะครับให้ดูบรรยากาศทั่วไปนะครับแล้วก็ลากันตรงนี้เลยนะครับสวัสดีครับ